เรื่องเงารักลวงตะวัน เขียนโดย หัสวี ตอนที่หนึ่ง นิ้วชี้เรียวบาง บรรจงกรีดอ่านตัวหนังสือทีละบรรทัด เจ้าของดวงตากลมโต กระพริบขนตางอนเพ่งมองข้อความบนแผ่นกระดาษ ด้วยใจระทึก มันคือหนังสือลงนาม โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด กับสถานที่ทำงานแห่งแรกของเธอ ในฐานะแพทย์หญิงจบใหม่แกะกล่อง ทันทีที่เห็นคำยืนยันแน่ชัด หญิงสาวก็ยิ้มกลิ่มด้วยความดีใจ เมื่อสถานที่ที่เธอต้องได้ไปบรรจุ ไม่ได้ทำให้เธอผิดหวังเลยสักนิด เร็วกว่าความคิด เธอรีบหยิบโทรศัพท์มือถือจำเป็นต้องรายงานอนาคตการทำงานในวิชาชีพแพทย์ของเธอให้ครอบครัวทราบ เชียงดาว เสียงปลายสายอุทานลั่น จนหญิงสาวต้นทางสะดุ้งโหยง ใช่ค่ะ คุณแม่ฟังไม่ผิดหรอก หนึ่งได้บรรจุอยู่โรงพยาบาลเชียงดาว หนึ่งตะวันพยายามทำน้ำเสียงให้เป็นปกติ เพื่อลดอาการตื่นเต้นของนภา แม่ของเธอ นี่แกจะบ้าหรือยายหนึ่ง แค่แกจับฉลากได้ไปทำงานไกลถึงเชียงใหม่ ฉันก็ขี้เกียจจะเดินทางไปหาอยู่แล้ว นี่เล่นไปทำงานอยู่อำเภอบ้านนอกไกลๆแบบนั้นอีก นภาบ่นผ่านโทรศัพท์ นึกไม่เข้าใจลูกสาว นับวันยิ่งโตก็ยิ่งถอยห่างอ้อมอกเธอไปทุกที เธอน่าจะดีใจที่ลูกสาวคนเดียว อุตส่าห์ร่ำเรียนจบมาเป็นแพทย์ได้สำเร็จ แต่เมื่อได้ฟังโรงพยาบาลแห่งแรก ที่ลูกสาวได้บรรจุทำงาน รั้นจะทำให้เธอหัวเสีย ในเมืองหมอมีเยอะแล้วแม่ บ้านนอกกันดารเขาต้องการเรามากกว่า อยู่ที่นี่ หนูต้องช่วยชีวิตคนไข้ได้เยอะแน่ๆค่ะ หนึ่งตะวันทำน้ำเสียงให้มารดาเชื่อมั่นในตัวเอง อีกอย่างจากเชียงดาวขับรถชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว ไม่ไกลอย่างที่คิดหรอก หนึ่งแค่อยากช่วยเหลือชาวบ้านห่างไกลให้สมกับการได้เป็นหมอ หนึ่งตะวันพยายามชักแม่น้ำอธิบาย เธอรู้ดีว่า นภาไม่อยากให้เธออยู่นอกเมืองเท่าไหร่ แต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่ในใจเธอแอบหวังไว้ ยิ่งห่างไกลแม่เธอเท่าไหร่ ทั้งเธอและเขายังมีโอกาสที่ได้พบกันมากกว่าที่นภาจะรู้เห็น ไม่ต้องมาอ้างอุดมคติอะไรของแกยายหนึ่ง ฉันรู้นะ แกเลือกไปอยู่ไกลถึงเชียงดาว เพราะจะได้ไปแอบเจอเจ้าเมธาอะไรนั่นละสิ ปลายสายทำน้ำเสียงอย่างรู้ทัน หนึ่งตะวันชาทั่วใบหน้า ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกที่นภาจะเดาใจเธอได้ ลูกสาวคนเดียวที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ไปไหนก็ติดกับแม่จนเป็นตังเม มีหรือที่นภาจะไม่รู้ว่าเธอคิดจะทำอะไร ไม่ใช่ซะหน่อย หนึ่งตะวันพูดเสียงเบา แต่ในใจเธอก็ปฏิเสธไม่ได้ ส่วนหนึ่งที่เธอเลือกมาทำงานที่เชียงดาว ไม่ใช่เหตุผลอุดมคติของแพทย์ดีเด่น แบบที่อ้างไปเมื่อครู่ หากแต่เป็นเพราะชายหนุ่มคนรักต่างหาก หรือบางทีมันอาจจะเป็นประเด็นหลักเลยก็ได้ อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกกับเจ้าเวชกิจต๊อกต่อยนั่น ยังคบกันอยู่ นภาทำเสียงไม่พอใจ ไม่อยากเอื้อนเอ่ยชื่อผู้ชายที่จะทำให้เธอเสียอารมณ์ไปมากกว่านี้ อีกอย่าง อำเภออื่นที่มันใกล้ตัวเมืองก็มี ทำไมไม่เลือก ไกลขนาดนั้นมันเดินทางลำบาก นภายังหาข้อดีของการไปทำงานครั้งแรกของลูกสาวไม่ได้ รถโดยสารรถตู้หรือรถ
Sample complete. Ready to continue?